อันนี้ก็จะเป็นแม่ส้มโอ แม่ส้มโอนะครับนี่จะยิ้มสวย จะไอไม่ใช่จะใบหูอลังการงานสร้างมากครับผม ดูครับนี่เลยครับผม เล่นกายกรรมอีกแล้วครับผมขัดถูตัวเองนะครับนี่ สวัสดีครับผมวันนี้ก็พามาเล่นกับพัง ทับทิมสยาม แล้วก็ แม่สุภาพนะครับ นี่จะเป็นแม่ทับทิมตานางจะเสียนะครับด้านนู้นนะครับผม ด้านซ้ายมือเรานะครับนะขาวๆนะครับ ส่วนแม่สุภาพก็อยู่นี่ครับผมหุ่นอ้วนกลมกันเลย อ่ะยิ้มยิ้มโชว์หน่อยแล้วยิ้มโชว์หน่อย ยิ้มยิ้มยิ้ม นี่เลยครับนางยิ้มสวยนะครับผมให้แต่มีอาหารนะครับ นางจะยิ้มสวยทันที หุ่นก็เริ่มจะตุ้ยนุ้ยนะครับรอติดตามนะครับ หน้าตานางนะครับเชือกนี้จะเป็น หน้าแบบเรียวๆเล็กๆนะครับผม ส่วนเชือกอื่นนั้นก็จะหน้าตาจะดูใหญ่นะครับ ดูนะครับ นี่ก็จะ ร่นแล้วนะครับผม หิวอาหารนั่นเองนะครับตอนกลาง คืนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับส่วนตอนกลางวันก็จะอยู่ในโรงช้างนะครับ นี่ก็จะเป็นแม่ ทับทิมนะครับผม เล่นแป้งแล้วครับผมคลุกฝุ่นแล้ว ไล่แมลงนะครับ ฝั่งนู้นก็เห็นอาหารไม่ได้นะครับก็จะขอกันเลยนะครับ พยายามขอกันแต่ละเชือก ส่วนหนุ่มน้อยของผมก็จะอยู่นู้นเลยครับหนุ่มแฟนต้าซ่าในกกหลัก อาหารมาแล้วจ้าอาหารมาแล้วจ้า ต้นถ่อนนะครับเนี่ย ต้นถ่อนนะครับ นี่นะครับผมก็รอลุ้นกันอยู่นะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับแต่หุ่นนางก็ เริ่มจะตุยนุ้ยนะครับอย่างที่เห็น เชือกนี้แหละครับที่ยิ้มสวยนะครับแม่พังสุภาพนั่นเองนะครับ ก็ไปทับมา22 เดือนนะครับ รอลุ้นกันนะครับอีก2 เดือนข้างหน้าจะเป็นอย่างไร จะหมานไม่หมานนะครับ มีลุ้นนะครับเชือกนี้มีลุ้นแต่ก็ ไม่การันตีนะครับ ว่าจะติดไม่ติดนะครับ เรื่องยิ้มเรื่องอะไรนางสอบผ่านนะครับยิ้มสวยนะครับดูหน้าตานางจะยิ้มตลอด อาหารการกินก็ พอควานจะไปตัดต้นทอนนะครับ หาอาหารป่ามาให้ตลอดนะครับซุ้มนี้ แต่ก่อนนางก็ยกต่อหม้อขึ้นมาทั้งอันนะครับตรงนี้นะครับ สามารถเข้าไปชมย้อนหลังกันได้นะครับ นางหลุดนะครับผม ยกต่อหม้อขึ้นทั้งอันกันเลยนะครับ ส่วนตอนกลางคืนนางก็จะ ดูครับร่องรอยของการเล่นดินนะครับนะเป็นหลุมกันเลยนะครับ หน้าฝนก็จะทำให้ น้ำนะครับซึมแล้วก็ยกตอหม้อขึ้นนะครับ นี่แหละครับแม่พังสุภาพ แต่ถ้ามีอาหารตอนนี้สั่งนางยิ้มนางจะไม่ยิ้มนะครับผม นอกจากไม่มีอาหารนะครับ นางจะยิ้มโชว์ แม่พังสุภาพ สยามช้างยิ้ม แต่เต้านางรู้สึกว่าจะ ใหญ่นะครับผม เต้านางแล้วก็ท้องนางก็จะ อ้วนกลมกันเลยทีเดียวนะครับ รอลุ้นครับผมบอกไม่ถูกเหมือนกันติดไม่ติดนะครับ ทำความสะอาดเสร็จสับก็ ให้อาหาร สำหรับต้นถ่อนนี้สามารถกินได้ทั้ง เปลือกนะครับผมมีประโยชน์มากมาย ดูนะครับผมดูด้านหน้านางครับผมจะเลี้ยวนะครับไม่เหมือนเชือกอื่นนะครับเชือกอื่นจะใหญ่นะครับ เหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ปล่อยให้นางกินไปครับ ถ้ามีอาหารนางก็ ไม่ยิ้มโชว์แน่นอนนะครับรอให้อาหารหมดนะครับนางจะขอเรานะครับ ส่วนนี้ก็ นิ่งเชื่องครับผมสายตานะครับเนี่ย ตาเสียหนึ่งข้างนะครับเนี่ย สำหรับแม่ทับทิม คะแนนยังแฟนตา
ครับ
แฟนตา
แม่ก็น่า
หายป่วยแล้วบ่
หายเรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> นั่นก็ป่วยบ่อยเหลือเกินนะครับ ป่วยบ่อยเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวจะพาไปรับชมอีก หนึ่งเชือกครับผม
บ่อยจริงๆ
อันนี้ก็จะเป็นแม่ส้มโอ แม่ส้มโอนะครับนี่จะยิ้มสวย จะไอไม่ใช่จะใบหูอลังการงานสร้างมากครับผม ดูครับนี่เลยครับผม เล่นกายกรรมอีกแล้วครับผมขัดถูตัวเองนะครับนี่ เพราะว่าที่นี่ไม่มี <laughs> โอ้โห เล่นโยนเลยเล่นโยนเลยนะครับ เดี๋ยวก็เก็บกินหมดนะครับผมเพราะว่าเปลือกสามารถกินได้นะครับ เปลือกเขาก็สามารถกินได้ สำหรับแม่สมโอ ใบหูยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างจริงๆนะครับเนี่ย บรรยากาศยามเย็นๆนะครับของซุ้มนี้ ดูครับดูหุ่นนะครับดูหน้า นะครับดูหน้าสองเชือกนี้ครับแตกต่างกันนะครับ แม่สุภาพจะ ไม่ใหญ่นะครับ ส่วนช่วงนี้เชือกนี้จะหน้าใหญ่นะครับดู เวลานางยิ้มก็จะสวยงามนะครับ ท้องก็อย่างที่เห็นครับป่องนะครับเชือกนี้ก็ ไปทับมาทุกเชือกครับผมแต่ มีลุ้นเชือกเดียวนะครับผมก็คือแม่สุภาพนั่นเองนะครับ ความสุขก็คือการกินนะครับ แล้วก็ไปดูหนุ่มน้อยของเรานะครับอีกหนึ่งเชือก หนุ่มแฟนต้าซ่าในกกหลักของเรา ปีนี้ ป่วยบ่อยนะครับผม แล้วก็ทำให้เขาสูงเร็วด้วยนะครับ ง่าตอนนี้สิตัดนี่พี่
ครับ
ง่า
มาเดือนหน้าแล้วนาย
ก็ ดูครับจ้องเลยครับนี่ซ่าในกกหลักนะครับนี่
เติบโตเป็นหนุ่มเลยเด้เนาะ
ปีหน้าตกมันแน่นอนนะครับเพราะว่า ปีนี้เขา
กี่เดือนแล้วเนาะ
บอกเราแล้วนะครับเริ่มจะ
เดือนแล้ว
เตือนเราแล้วนะครับว่าปีหน้าผมจะตกมันแล้วนะครับเนี่ย
เดี๋ยวนะพี่ควานเนาะ เดี๋ยวไปดีๆนะพี่ควานเนาะเดี๋ยววิ่งเลยนะพี่ควาน
เตรียมตัวให้ดีก็แล้วกันนะครับนี่เหมือนน้องธันวาครับใช้งาหักนะครับแล้วเป็นร่องรอยนะครับเนี่ย งาแหว่งกันได้ แต่ยังดู ผอมนะครับผอมไปเล็กน้อย สำหรับหนุ่มน้อยเพราะว่าเขายืดตัวนั่นเองครับผมสูงเร็วนะครับ งาใหญ่ครับผมเชือกนี้ แต่ถ้าฝ่ายธันวาน่าจะงายาวเร็วนะครับ เรียวๆนะครับ
มาออกช้าคน
งาออกช้านะครับนี่แต่ใหญ่นะครับ
ตัด อ๋อ ตัดของนั้น ตัดซ้ำนี่โน่นายนี่ตัดอยู่พัทยา
แป๊บเดียวนะครับใหญ่เลยครับผมโครนเขา
เอาไปตัดไอ้มันง่ายนี่แหละเนี่ย
มีอาหารก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าไม่มีอาหารมาให้ก็จะ เล่นมายากลใส่นะครับ
เอากินเรื่องใหญ่
เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับผม นี่แหละครับหนุ่มหล่อหล่อสุดในเชือกในซุ้ม เพราะว่ามีอยู่เชือกเดียว
ครับหล่อ
หล่อสุด แต่ละเชือกก็ รับประทานอาหารกันนะครับช่วงนี้ ดูครับเสียงหักดูเสียงหัก ว้าวเสียงเคี้ยว นี่แหละครับผมแต่ละเชือกนะครับพามาเล่น กับซุ้มนะครับพิสายันนะครับ ดูเสียงหักนะครับแต่ละเชือก กิ่งก้านกินได้ครับผมกิ่งก้านกินได้ ดูครับแต่ละเชือกก็นิ่งกันเลยนะครับผม วันนี้ก็พามารับชมกันอีกแล้วครับผมกับซุ้มพี่สายันนะครับ มาตามดูนะครับว่าแม่พังสุภาพของเรานะครับจะ มีอาการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับ ช้างยิ้มนะครับดูนะครับ กิ่งก้านนะครับเขาเก็บกินนะครับไม่มีเหลือนะครับเนี่ย เพราะว่า สามารถลอกเปลือกลอกอะไรกินได้หมดนะครับเนี่ย หมดแล้วก็จะกินเปลือกแล้วครับทีนี้ ขอบคุณไปยังทุกท่านด้วยนะครับผมที่ เข้ามาเยี่ยมมารับชมนะครับและเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเรานะครับด้วยดีเสมอมานะครับ วันนี้ก็พามารับชม สี่เชือกด้วยกันนะครับผม ก็จะแวะเวียนเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสำหรับ EP หน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม